โปรโมชั่นแบบแถม การจัดโปรโมชั่นเราจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน ก็คือโปรโมชั่นแบบแถม แล้วก็โปรโมชั่นแบบส่วนลด ในที่นี้เราจะมาทดลองสร้างโปรโมชั่นและก็ใช้โปรโมชั่นแบบแถมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปส่วนของการตั้งค่านะครับ เลือกโปรโมชั่น เลือกโปรโมชั่นแถม ทีนี้ผมจะลองทดลองสร้างโปรโมชั่นแถมขึ้นมาสักหนึ่งโปรโมชั่นนะครับ บอกว่า ซื้อครบ 100 บาท แถม 1ครับคำว่าแถม1เราอาจจะแถมอะไรก็ได้นะครับ1รายการนะครับ จากนั้นเลือก วันที่เริ่มต้น แล้วก็วันที่สิ้นสุดของโปรโมชั่นนะครับ จุดนี้เราต้องเลือกเวลาด้วยนะครับ อันนี้ผมสมมุติว่าให้เลือกเวลาทั้งหมดเลยนะครับ บางคนอาจจะเลือกเวลาเป็นช่วงก็ได้นะครับ ตั้งแต่2ทุ่มถึง4ทุ่มอย่างเงี้ย ก็ค่อยมาใช้โปรโมชั่นนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมเลือกทั้งวันนะครับ ติ๊กถูกตรงที่ช่องเวลานะครับกำหนดเงิน 100 บาท แถม 1 รายการ นะครับ คลิกใช้งาน ทีนี้ก็เลือกรายการที่ต้องการที่จะให้มาอยู่ในโปรโมชั่น นะครับ ผมสมมติว่าผมเลือก 2 รายการนี้นะครับ การเลือกให้ดับเบิลคลิกนะครับ โอเค กรอกรายละเอียดข้อมูลโปรโมชั่นเรียบร้อย จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก นะครับ ก็จะสร้างโปรโมชั่นหนึ่งขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราสร้างโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่อมาคือเราต้องไปตั้งค่าให้โปรโมชั่นมันคำนวณนะครับ โดยให้เข้ามาในส่วนของการตั้งค่าจัดการอื่นๆ เราติ๊กถูกตรงคำนวณรายการตามโปรโมชั่นนะครับ แล้วกดปุ่มบันทึก นะครับ หรือเราจะกดปุ่มตรงนี้บันทึกตรงนี้ แล้วกลับมาคลิกที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือจุดเดียวกัน สามารถที่จะสวิตช์การคำนวณโปรโมชั่นหรือไม่คำนวณโปรโมชั่นก็ได้ในหน้าแรกนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้คำนวณโปรโมชั่น ถึงแม้เราจะมีการสร้างโปรโมชั่นและโปรโมชั่นนั้นอยู่ในช่วงเวลาก็ตาม เราจะไม่มีการคำนวณ แต่ถ้าเราติ๊กถูกตรงนี้ ก็คือมันมีโปรโมชั่นอยู่ในช่วงไหน ช่วงเวลาไหนก็จะคำนวณทางนั้นนะครับ โอเค สมมุติว่าเมื่อสักครู่นี้เราเลือกรายการอาหารจานเดียวที่มี 2 รายการนี้ก็คือเกี๊ยวปลากับข้าวคลุกกะปิ หมายความว่าถ้าเราซื้อเกี๊ยวปลาข้าวคลุกกะปิเนี่ยครบ 100 บาท จะแถม 1 รายการ เราอาจจะแถมน้ำแถมแฮมเบอร์เกอร์แถมอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับนโยบายของร้านเรานะครับ ผมสมมุติว่าผมเลือกอันนี้เราเลือกตัวก่อนนะ เลือก2อย่าง2รายการเลยนะครับ ผมติ๊กว่าเป็นคำนวณตามโปรโมชั่น ซึ่งโปรโมชั่นนี้ก็คือโปรโมชั่นแถม นะครับ จากนั้นเราจะดูว่าโปรโมชั่นเราจะคำนวณได้ไหมก็คือคลิกที่ปุ่มชำระเงิน นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณนะครับ รายการตามโปรโมชั่นว่า มีโปรโมชั่นแถม1รายการนะ เราจะแถมน้ำหรือแถมแฮมเบอร์เกอร์หรือแถมอะไรแล้วแต่นโยบายของร้านนะครับ เราก็จะบอกให้รู้ว่าแถม ในกรณีที่เราเลือกรายการอื่นนะครับเลือกรายการอื่น คลิกที่ปุ่มโปรโมชั่น ก็จะไม่มี เพราะว่ารายการพวกนี้ไม่อยู่ในรายการ ไม่อยู่ในการแถม นะครับ ที่มีเกี๊ยวปลาตัวเดียวเกี๊ยวปลาตัวเดียวไม่ถึง100นะครับก็ไม่อยู่ในการแถมแต่เรากลับมา ตัวเดิมเราคลิกชำระเงินนะครับก็โปรแกรมก็จะคำนวณรายการที่อยู่ในบิลเนี่ยว่าอยู่มีโปรโมชั่นหรือไม่นะครับ ก็จะแสดงว่ารายการนี้มีโปรโมชั่น โอเคสมมติว่ารายการนี้มีโปรโมชั่นเราต้องการที่จะแถมน้ำ1ขวดนะครับเราก็เลือกรายการน้ำ1ขวด นะครับแล้วเราเลือกรายการนี้เป็นฟรีไป นะครับก็เท่ากับว่าเราแถมให้1นะครับก็อยู่ในโปรโมชั่น นะครับ ซื้อครบ100 บาทนะครับแถม1รายการ นะครับจากนั้นก็ชำระเงินตามปกตินะครับ พอดีก็ได้ครับ นะครับเราก็กลับไปดูรายการบิล นะครับก็จะเห็นว่าน้ำเปล่าเนี่ยเราไม่คิดเงินก็คือเราแถมให้ นะครับโอเคนั่นก็คือในส่วนของการกำหนดโปรโมชั่นแบบแถมและก็การคำนวณโปรโมชั่น นะครับ